อาจารย์หริรักษ์ สูตบุตรเผยถึงการโพสต์เกี่ยวกับสว.นันทนา และเรื่องคุณค่าของความคิดสร้างสรรค์ ในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 อาจารย์หริรักษ์ สูตบุตร อดีต รองอธิการบดีฝ่ายบริหารบุคคลของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้โพสต์บนเฟซบุ๊กว่าเขารู้จักอ.นันทนา นันทวโรภาสมาตั้งแต่สมัยที่เขาเป็นนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เพราะอ.นันทนาเคยเป็นประธานชุมนุมปาฐก ในขณะที่อาจารย์หริรักษ์เป็นผู้ช่วยของอ.นรนติเศรษฐบุตร รองอธิการบดีฝ่ายการนักศึกษาในขณะนั้น ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบในการดูแลกิจกรรมนักศึกษาและกีฬาดังนั้น อาจารย์หริรักษ์ได้มีโอกาสทำงานร่วมกับอ.นันทนาในหลายโอกาสถึงแม้ว่าจะไม่ได้สอนอ.นันทนาโดยตรงเน อึงจากอาจารย์หริรักษ์มาจากคณะอื่น อาจารย์หริรักษ์กล่าวว่าเขาไม่ตัดสินใจได้ในเรื่องการให้สัมภาษณ์ของอ.นันทนาที่กำลังเป็นข่าวอยู่ว่าเป็นการขัดต่อหลักจริยธรรมของวุฒิสมาชิกหรือไม่แต่เขาต้องการเล่านิทานเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์นั่นก็คือ ในสมัยหนึ่งในอดีต บริษัทผลิตไฟฟ้าขนาดใหญ่ ในสหรัฐอเมริกาได้เผชิญปัญหาในฤดูหนาวเมื่อมีหิมะตกหนัก หิมะก็จะเกาะติดกับสายไฟฟ้าแรงสูง ทำให้บางครั้งสายไฟรับน้ำหนักไม่ไหว และต้องขาดลงมาบริษัทจึงต้องมีทีมงานที่ใช้รถกระเช้าหรือบางครั้งต้องปีนขึ้นไปบนหัวเสาเพื่อใช้เครื่องมือเขย่าหิมะออกจากสายไฟงานนี้ยากลำบากและเสี่ยงอันตรายอีกทั้งบางครั้งก็มีคนงานเกิดอุบัติเหตุตกจากเสาไฟ เพื่อแก้ปัญหานี้ฝ่ายวิศวกรรมจึงจัดประชุมเพื่อหาวิธีแก้ไขทุกคนในประชุมมีความคิดเห็นและวิธีแก้ไขที่แตกต่างกันบางคนมีความคิดสร้างสรรค์ที่น่าทึ่งเช่นฝึกหมีให้ปีนขึ้นไปเขย่าหิมะแทนคน บางคนก็เสนอว่าใช้น้ำผึ้งเพื่อดึงหมีขึ้นไปประชุมเกิดขึ้นเป็นเวลานานแต่ก็ไม่สามารถหาวิธีที่พอใจได้ แต่ที่น่าประหลาดใจคือความคิดที่แก้ปัญหาได้มาจากเลขานุการของวิศวกรใหญ่ ซึ่งเธอเคยเป็นพยาบาลที่ทำงานให้กับกองทัพในสงครามเวียดนามเธอนึกถึงเฮลิคอปเตอร์ที่ใช้เวลาลงจอดเมื่อใบพัดหมุนจะทำให้สิ่งของทุกอย่างที่อยู่ด้านล่างปลิวกระจายไปหมด เธอจึงเสนอว่าถ้าใช้เฮลิคอปเตอร์บินเหนือสายไฟฟ้าแรงสูงหิมะก็จะหลุดออกไปได้ทุกคนในประชุมตกใจกับความคิดนี้วิศวกรแต่ละคนก็รู้สึกเจ็บใจที่ตัวเองไม่คิดถึงวิธีนี้ได้ นิทานนี้สอนให้รู้ว่าเราไม่ควรมองถูกคนอื่นเพียงแค่ด้วยวุฒิการศึกษาหรือตำแหน่งที่พวกเขาอยู่ความคิดสร้างสรรค์สามารถมาจากใครก็ได้เรื่องราวของกระดาษ Post-it ของ 3M ก็เป็นตัวอย่างที่ดีมันเกิดจากความคิดของพนักงานธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่เจอปัญหาเมื่อต้องยืนขึ้นร้องเพลงในโบสถ์จึงคิดค้นกระดาษคั่นหนังสือที่ทำให้การร้องเพลงง่ายขึ้น จากนั้นก็กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของ 3M นี่เป็นการเปิดโอกาสให้คนใหม่ๆที่มีความคิดสร้างสรรค์ได้รับการยกย่องอาจารย์หริรักษ์ก็ฝากความคิดนี้ไว้ให้อ.นันทนาและทุกคนที่อ่านโพสต์นี้ด้วย